สวัสดีครับ ผมโรเบิร์ต Alpha Audio ครับ วันนี้มาไลฟ์เฉพาะกิจนะครับ ในช่วงกลางวันเลยนะ ก็ มาไลฟ์แบบก็เรียกไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับ เพราะว่าวันนี้ไมค์ก็ไม่มีนะ ไม่ได้ติดไมค์นะครับ แล้วก็ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ใช้แล็ปท็อปเป็นตัวไลฟ์นะ เพราะว่าวันนี้ เรื่องของเรื่องก็มีภารกิจครับ จะต้อง ส่งสินค้านะครับเป็น NUPRiME Stream 9 นะครับให้กับลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับก็ตอนนี้ของเข้ามาแล้วเนาะ ก็เลยว่าไหนๆก็ไหนๆเนี่ยก็จะไลฟ์ไปด้วยให้ดูด้วยกันเลย เพราะว่าเราต้องแกะกล่องอยู่แล้ว แล้วก็ตรวจสอบของก่อนส่งนะครับ ก็เพื่อให้ถึงมือลูกค้าด้วยความสบายใจแล้วก็ประทับใจเนาะก็วันนี้ก็มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยอ่ะงั้นก็ขออนุญาตแนะนำ system ด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ถ้าเกิดมีใครเข้ามาดูนะ ก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาสอบถามอะไรณตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดมีก็เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรถามได้เลยนะครับ ก็เป็นไลฟ์แบบเฉพาะกิจจริง ๆ นะอ่ะ แนะนำข้างหลัง system ด้านหลังนิดนึงนะครับ ก็ข้างหลังจะเป็น system ก็คือจะเป็น a m l o d Line Magnetic เนาะตัวนี้เป็น 805IA นะครับเอามีคนเข้ามาดูจริงๆด้วยขอบคุณมากๆอ่ะ มาก็ทักทายได้นะครับ เช็คเสียงด้วยว่าเสียงเบาไป ดังไปอะไรเงี้ยก็บอกมาได้เนาะอ่ะแล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็นตัว GoNote GS10 นะครับ ส่วนตัวที่อยู่ด้านหลังผมนี่ลำโพงนะครับ จะเป็น Roger นะครับ ตัว LS 335 New Classic ตัวนี้เสียงดีนะครับ เป็นลำโพง Bookshelf แนว Audiophile Monitor คือ ฉีก ก็เรียกว่าฉีกกติกา BBC Monitor ไปเลยอ่ะเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าเรื่องทีเอาจริงๆอ่ะเรื่องของวันนี้ก็คือว่าจะมา เขาเรียกว่ามีของใหม่เข้ามานะครับ เป็นตัวนี้เจ้า NUPRiME Stream 9 ตัวนี้เป็น Network Transport นะครับ มีรีวิวแล้วโดยอาจารย์ธานีโหมดสง่านะครับ เจ้า Network Transport เนี่ยหลายคนรู้จักแล้วแล้วหลายคนยังไม่รู้จักผมก็จะเล่าให้ฟังไปด้วยนะว่าคืออะไร คือตัวนี้มันเป็นของใหม่แกะกล่องนะครับเพิ่งส่งมาจากไต้หวันนะ เราก็มาแกะกล่องอย่างเงี้ยเพราะว่า ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบของก่อนเนาะแล้วก็จะมีการจด serial number จดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยของใหม่แกะกล่องนะ ก็เลยก็มาแกะพร้อมกันไหนๆก็มาแล้ว เอามาแล้วโหคนเข้ามาดูเยอะขอบคุณมาก คือเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเลยนะครับ ผมก็เรียกว่าไลฟ์แบบไม่มีไมค์นะ เพราะนั้นคือถ้าเกิดเสียงเบาไปอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัย ทักทายได้บอกได้นะครับ ก็ทำมันคือจริงๆก็คือภารกิจวันนี้คือทำงานนั่นแหละเพราะนั้นก็ ทำงานผมก็เลยชวนคนมาทำงานไปด้วยกันอันเนี้ยสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะนะ ขอเจ้าของท่านเจ้าของเครื่องนี้นะครับ ตัว NUPRiME Stream 9เนี่ยเอาเล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะนี่ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น Network Transport ถามว่าไอ้ Network Transport เนี่ยมันคืออะไร ในยุคนี้ในยุคสตรีมมิ่งเนี่ยนะครับ Network Transport เนี่ยมันเข้ามาแทนที่ CD นะครับถามว่าท่านที่ไหนท่านที่มี DAC อยู่แล้วมี DAC ดีๆอยู่แล้วมี DAC ที่แล้วยังไม่รู้ว่าจะไปเปลี่ยนสตรีมมิ่งตัวไหนเนี่ยตัวนี้ตัว NUPRiME Stream 9 มันเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับเข้ามาเรื่องของ มาถ้าอยากเล่น Tidal อยากเล่นSpotify อยากเล่น YouTube อยากเล่นQobuz นะใช้ตัวนี้เล่นได้เลยก็คือมันเป็นเหมือนถ้าเกิดเอาง่ายๆนะเปรียบเทียบนะครับมันคือ CD Transport นะครับที่เล่นได้นะเล่นได้ Streaming ก็ได้เล่นไฟล์ที่อยู่ใน NAS ก็ได้คือเล่นพวกไฟล์ที่อยู่ใน DLNA ก็ได้ UPnP ก็ได้ ภาษาถ้าเกิดงงก็ถามมาเลยแล้วกันนะครับคือจริงๆแล้วพวกนี้เราก็จะไม่ได้อธิบายเป็นเราเรียกอะไรที่เป็นรายละเอียดมากๆเพราะนั้นจริงๆแล้วอยากมีเดี๋ยวจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้นะครับว่าให้ไปดูได้ที่ รีวิวตัวเต็มเพราะว่าอาจารย์ธนีรีวิวละเอียดมากนะครับหลักๆคือหน้าที่ของเขาคือ ส่งสัญญาณ สตรีมมิ่งนะครับ stream ไฟล์เข้าไป stream ไฟล์ stream เพลง stream cloud นะพวกเพลงที่อยู่บน cloud เนี่ยเข้าไปที่ตัว DAC นะครับนะก็วันนี้ก็เลยจะแกะกล่องทดสอบให้ดูด้วยนะครับว่ามันใช้งานได้เอาวันนี้ก็ แกะสติกเกอร์ไปพร้อมๆกันนะตัวนี้ลูกเรามี2สีนะสำหรับตัว Stream 9 มี2สีนะครับก็คือสีดำกับสีเงิน system ของลูกค้าเป็น หลักๆเป็นสีเงินอยู่แล้วนะครับก็เลยเลือกตัวสีเงินนะครับ ไปให้ผมขออนุญาตท่านเจ้าของนะผมตัดสติกเกอร์เลยเพราะว่าก็ตัดไปพร้อมกันเลย นะครับ โอเค ผมเป็นคนทำอะไรช้านะทุกคนต้องใจเย็นกับผมนิดนึง ผมก็กลัวกล่องมันพังด้วยแหละ เรื่องของเรื่อง โอเค แกะแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตึ๊บมันอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่าผมใช้เดี๋ยวผมก้นมันนิดนึงนะอันนี้ ผมใช้ โน้ตบุ๊ก เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แกะกล่อง เนี่ยมันก็เป็นของใหม่เราก็แกะของเช็คให้ดูนะครับว่าของมันอยู่ครบไหมมีของอุปกรณ์อะไรมีคู่มือนะครับ มี ของอยู่ในแพ็กเกจ นี่เนาะเจ้าตัวนี้ สีเงิน นะครับ ก็แกะดูว่ามันอยู่ในสภาวะปกติดี เดี๋ยวเราก็จะลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่ามันใช้งานได้ set up แล้วเดี๋ยวผมจะ set up ให้ดูด้วยนะว่าง่ายๆอันนี้เห็นไหม เสร็จละ เดี๋ยวนะเอาให้ดูหน้าตาเห็นไหมสวยงามนะครับสวยงาม สวยงามนี่ port ข้างหลังนี่เห็นไหมนี่ใหม่ๆมันก็จะอย่างนี้คือด้านหลังเนี่ยมันจะมี port อยู่อธิบายอย่างนี้นะครับ port ก็คือว่า มันจะมีช่องเขาเรียก audio input กับ audio output ตัวนี้มันเป็น transport มัน in มาได้คือสมมุติเรามีซอสเดิมนะอย่างเช่นเป็น CD อ่ะเอามาใช้ผ่านตัวนี้ได้ เพราะตัวนี้มันข้อดีคือมันมีโปรแกรมวงจรพวก SRC คือ up sampling ได้ทุกคน ถ้าสมมุติว่า CD transport ตัวเก่าเนี่ยอยากจะเข้ามาเป็น coaxial เนี่ยก็ได้นะ optical เข้ามาได้ LAN นี่ปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้รับ Wi-Fi ได้เลยนะครับ ก็รับ Wi-Fi ได้เลยที่สำคัญคือตัวนี้นะ ส่งสัญญาณผ่านช่อง I2S ได้เลยนะครับ ตัวนี้คือทีเด็ดของเขานะครับ ช่องมาพร้อมจัดมาพร้อมพร้อมหมดเลยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ DAC นะ เป็น transport อย่างเดียวนะครับ เป็น Network transport นะ จะสัญญาณเข้ามาทาง LAN หรือเข้ามาทาง Wi-Fi หรือเข้ามาทาง Optical เข้ามาทาง coaxial นะครับ แล้วก็ไปออกทาง I2S ได้ ออกทาง coaxial ได้ optical ได้ AES EBU ได้นะครับ วิธีการ set up ง่ายมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำไปให้ดูด้วยพร้อม ๆ กันเลยว่า set up ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น power นะครับ แค่นี้เองเราก็แปะไว้ ด้านใต้ ด้านล่างก็จะมี serial number อย่างนี้นะครับ ก็ รูปลักษณ์รูป สวยงามนะครับ กระทัดรัดอ่ะ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้ว เห็นไหม ง่ายไหมทุกคน โอเค กลับมาดู วันนี้ผมไลฟ์แบบง่ายมากนะ <laughs> คืออย่าว่ากันอ่ะโอเค เสร็จแล้วเนี่ยมันจะง่ายมากนะครับ มันเนี่ยเราก็จะเอาไปวางไว้มันกับ DAC เห็นไหม คือ เนี่ยมันก็เป็นชุดแล้ว นี่ชุดเล่นง่ายๆนะครับ ชุดเล่นชุดอย่างเงี้ยเล่นง่ายๆเลยก็คือมี transport ตัวหนึ่งมี DAC ตัวหนึ่ง ก็เล่นแล้วก็เสียงออกเลยนะครับ ผมวิธีการก็คือผมก็จะเอาไฟเข้าเขาแล้วก็ต่อสาย เข้ามาแล้วเดี๋ยว set up ให้ดูนะว่าทำยังไงนะ ขออนุญาตนะนี่ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ ก็อย่าว่ากันนะ อ่ะก็เดี๋ยว ทำแบบนี้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เสียบสาย ได้ยินเสียงเนาะได้ยินไหม เสียบสาย นะครับ แล้วก็ ต่อปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟเข้าแล้วนะครับ ก็เป็นไฟเข้า คือเทคนิคอันนึงนะสำหรับหลายๆคน อันนี้ก็ขอไปย้อนไปที่ basic คือว่า วิธีการเปิดเครื่องนะครับ เราจะเปิดเครื่องก็ต่อเมื่อทุกอย่างต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พวกสายเสยอะไรเงี้ยเราเสียบเสร็จหมดแล้วนะครับ วิธีการก็คือต่อจากซอสเริ่มจากซอสก่อนนะครับ ก็คือเปิดอย่างเงี้ย เปิดซอสนะครับ นะเปิดซอสให้มันติด เปิด DAC นะครับ แล้วค่อยมาเปิดตัวแอม นะครับ แค่นี้เอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะ set up ตัวเจ้า NUPRiME นี้ให้ดูด้วย อันนี้ก็เราก็ทำไปพร้อมกันเลยนะ เพราะว่าถือว่าเป็นเหมือนเป็นวิธีการทำไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนะผมเบา volume ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้เวอร์ชันที่เราใช้อยู่มันเป็นเวอร์ชันที่เป็น DAC นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกช่องเวอร์ชันนี้ช่องนี้ เข้ามาเป็นที่ DAC นะ เพราะด้วยมันเลือก input ได้ เราก็จะเลือก DAC เนี่ยเข้ามาเป็น coaxial ผมตอบเป็นแบบ coaxial ไว้นี่อันนี้สำหรับ DAC ที่เราจะใช้เจ้าตัว Gonote ตัวนี้นะครับ วิธีการง่ายมาก เจ้าตัวนี้เราเปิดแอป นี่นะครับ มันจะมีแอปพวกแอปอยู่เนี่ยเราก็จะเปิดแอปตัวหนึ่งของ ตัว Omnia NUPRiME ตัวนี้มันเจอแล้วเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นตัวเก่านะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะ add ตัวใหม่เข้าไปยังไงใช่ไหม นี่ ตัวนี้เนี่ยเขาวิ่งหา Wi-Fi เขาวิ่งหา Wi-Fi อยู่นะครับ ข้างหลังดังนั้นคือว่าวิธีการคือ ตอนนี้ device ตัวนี้มันจะวิ่งหา Wi-Fi ถูกไหมครับ เราก็จะกลับเข้าไปดูที่ นี่เห็นไหมเสร็จแล้ว ตัวนี้มันมี device ดูเป็น Stream 9 ตัวนี้เรา add เข้าไป ง่ายมาก ก็คือกดไป set up device นี่นะครับ มันเป็น new device มันก็จะวิ่งไปหาตุ๊ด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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะไป set up เรื่องของ Wi-Fi ให้เขานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเสียบสายแลนมันก็จะง่ายกว่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่หลักๆ คือเรา test กันอยู่ว่าไฟมันเข้าเรียบร้อยดีไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือความเร็วความช้านะมันก็จะวิ่งไปอยู่เรื่องของ อินเทอร์เน็ตบ้านใครบ้านมันนะ ซึ่งสมมุติว่าอย่างตะกี้เรามันเจอไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม มันจะวิ่งเข้าไปอย่างนี้ อันหนึ่งคือ เดี๋ยวนะ สมมุติว่าเราไปแล้วเนี่ย เจ้าตัวเนี้ย มันยังหาแล้วมันยัง connect ไม่ติดเนี่ยนะครับ วิธีการคือว่า เราต้องไปดูก่อนว่า Wi-Fi เรามันมีความซับซ้อนแบบไหน คืออย่างนี้ผมเจอปัญหา ไม่ใช่ปัญหาหรอกคำถามอย่างเงี้ยบ่อยๆ คือเราก็เจอกันจริงๆเลยว่า Wi-Fi เนี่ยอย่าง Wi-Fi ที่บ้านเรามันมีกี่จุด ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ คือ Wi-Fi มันมีกี่จุดก่อน พอมันมีกี่จุดปุ๊บเนี่ย บางทีมันวิ่งเข้าคนละที่กัน นึกออกไหม คือพอมันวิ่งเข้าคนละที่ปุ๊บเนี่ย คืออย่างสมมติอย่างตัวของ Stream 9 เนี่ย อย่างของผมต่อไว้เนี่ยมันต่อไปหนึ่งตัวก่อนอยู่แล้ว นี่มันเป็นตัวที่สองใช่ไหมครับ ในลักษณะของการต่อ 2 ตัวเนี่ยมัน Stream 9 มันจะเล่นเป็นเขาเรียกว่า multi room มันจะเล่นเป็น multi room นะครับซึ่งแล้วลักษณะของ multi room เนี้ยนะ มันก็จะเล่นแบบเหมือนสั่งชุดนี้เครื่องเสียงชุดนี้สั่งเครื่องเสียงอีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับก็จะกลายเป็น2ห้องมี2ชุด นะครับ เหมือนกันอันนี้ผมก็จะเจอปัญหานี้อย่างเดียวกันก็คือว่า ตัว บางครั้งหาไม่เจอเนี่ยมันเกิดจากอาการที่ Wi-Fi อ่ะมันวิ่งไปชนกันวิ่งคนละที่เราก็จะไปเปลี่ยนพวก device เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกตินะครับหรือบางทีถ้าไม่ได้เลยนะถ้าไม่ได้เลยเนี่ยนะก็คือต้อง reboot ทั้งหมดทั้งเราเตอร์ทั้งอุปกรณ์ทุกๆอย่างนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแบบนั้นถ้าสมมุติว่าถ้ามันยังไม่ได้เงี้ยผมต้องไป reboot เนี่ยไลฟ์ผมก็จะหายไปเพราะนั่นคือว่าถ้ายัง set up ไม่ได้ก็ไม่มีปัญหานะมันก็จะไปทำอย่างอื่นจ้ะไม่มีปัญหาครับ โอเค เราก็จะลองดูว่าเป็นแบบ นะ เราก็จะไป add เพิ่มลองดูอีกที เราก็ต้องลองสลับดูนะคือจริงๆแล้วอย่าง Wi-Fi มันมีหลายจุดอะบางทีเราก็ต้องสลับกันไปนะครับมีคำถามแล้วก็ถามไว้ได้นะผมไม่ ตอบได้เดี๋ยวช่วยตอบ คืออันเนี้ย สมมุติว่าอย่าง สมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะยัง set up ไม่เจอใช่ไหม อ๋อผมรู้แล้วทุกคนผมรู้แล้ว คือ ผมรู้แล้วว่าทำไม คือผมจะบอกว่าเราลืมอุปกรณ์บางอย่างทุกคน คือเจ้าตอนนี้เราเซตเนี่ย ขออภัยนะครับ มันเป็นไลฟ์สดด้วยนะมันก็มีความผิดพลาดอย่างนี้แหละ คืออุปกรณ์เนี่ยมันมีอันหนึ่งที่เราลืมไม่ได้สำหรับท่านที่ใช้ Wi-Fi นะวันนี้ผมทำให้ดูก็คือว่าเพื่อจะได้เป็นการ set up ในการใช้ระบบ Wi-Fi ไปด้วยนะครับนี่คืออะไร เพราะว่าตอนนี้เราเตอร์กับตัวอุปกรณ์เนี้ยมันรับสัญญาณมันหาไม่เจอกัน มันหาไม่เจอกันสัญญาณมันแรงไม่พอก็ใส่ตรงนี้เข้าไปหน่อยใส่หนวดกุ้งให้มันไปหน่อย นะครับ เพราะตอนนี้คือที่เรารู้ว่ามันหาไม่เจอแล้วรู้ไหมทำไม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร อย่างเช่น เหมือนอย่างเช่นอย่างเงี้ย เวลาเราเข้าไปดูนี่เห็นไหมตะเกียคืออย่างนี้ เวลาเราเข้าไปดูใน Wi-Fi นะครับ เราจะดูว่าถ้าเราจะต่อเป็น Wi-Fi Direct ใช่ไหมมันจะต้องขึ้นให้เราต่อเลย ตะเกียสัญญาณ Wi-Fi มัน catch เขาเรียกมันจับกันไม่เจอ เราก็ต้องไปจับมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมาแล้ว เราก็ต้องเข้าไปที่ตัวนี้ตัว Wi-Fi ตัว Stream 9 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปตั้ง password ตอนนี้มันวิ่งเข้าไปหา มันเข้าไป set up เป็น set up ตัวเครื่องใหม่นะครับ เพื่อให้เขารู้จักกับ Wi-Fi ของบ้าน ก็คือไปรู้จักกับเราเตอร์นะครับ ซึ่งวิธีการอย่างที่บอกคือถ้าเกิดสมมุติว่า connect LAN มันจะง่ายนะครับ มันจะง่ายเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่า Wi-Fi ต้องไปหา Wi-Fi ให้เจอก่อน พอหา Wi-Fi ให้เจอเสร็จปุ๊บ ก็เราก็จะเข้าไปเป็น เขาเรียกอะไรนะ โอเคเนี่ยมันก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว มันจะถามว่าเราอัปเกรดไหมเรายังไม่อัปเกรดนะ เดี๋ยวค่อยอัปเกรด เพราะว่า กลัวมันนานไม่ใช่หรอก not now นะครับ ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม Stream 9 มันเจอแล้ว มันเจอง่ายมากทุกคนเนี่ยตอนนี้มี2เครื่องนะครับ สมมุติว่าเราจะเล่นเพลงอะไรไม่รู้เราก็เล่นไปก่อนนะ ผมมีเนี่ยผมมีทุกอย่างเลยนะ มี Spotify มี Tidal มี Qobuz ลองฟัง มันจะดูดผมไหมอ่ะ คือ เดี๋ยวนะ ผมจะโดนดูดไหมทุกคน แป๊บนึงนะครับ โอเค เอาเพลงอะไรที่มันไม่โดนดูด เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ ผมขอนึกก่อน บางทีที่ไม่กล้าเปิดคืออะไรไหมโดนดูด เอาอันนี้ล่าสุดแล้วกัน อันนี้เพลงนี้ไม่โดนดูด เพลงนี้ไม่โดนดูดแน่นอน ทำไปด้วยกันนะครับ เราก็เล่นไปด้วยกันนี่แหละ อ่ะ เปิดเสียง เสียงออกแล้วเล่นง่ายไหมจริงๆแล้วมันง่ายมากนะ มันง่ายมาก เสียงออกแล้ว อุ๊ยอ่ะ อ๋อนี่ เพลงที่ไม่โดนดูดแน่นอนนะครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
ไม่ได้เปิดนานละเพลงนี้
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสน
อีกอันนึงที่ผมจะบอกคืออันปะเหมือน volume อ่ะบอกว่าเวลาเร่ง volume อ่ะ
ฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอย
เยอะๆจริงๆมันไม่ใช่ volume เยอะนะทุกคนคือบางที gain ของ volume มันไม่มันแทบไม่ต้องดูก็ได้มาดูที่ gain ตรงนี้สัญญาณที่เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาแรงหรือไม่แรงทุกคนแค่นี้เอง
พี่ลอยไป
เพราะนั้น คือ
นภา
พยายามดูว่ามันไม่เกินเกณฑ์
สุดขอบฟ้าหัวใจ
กลางเข้าไว้เนี่ยลำโพงไม่พังนะครับ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงแค่รำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตา
ประมาณนี้ไหมเพราะจริงๆแล้วมันเป็น แกะกล่องลองเล่นแล้วก็ลองเล่นจริงๆ setup ให้ดูว่าเล่น setup ง่ายมากถ้าเกิดตะกี้ไม่มัวไปหา Wi-Fi นะ setup เสร็จภายใน1นาทีหรือ2นาทีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าตัวนี้ เล่นง่ายมากนะตัว NUPRiME ตัว Stream 9 ตัวนี้นะครับเป็น Network Transport นะครับใช้ในการจ่ายสัญญาณ Streaming นะครับไม่ว่าจะเป็นTidal Qobuz Spotify นะไปให้กับ DAC จากนั้น หรือจะเล่นไฟล์ที่อยู่ใน network เราก็ได้หรือว่าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราก็ได้นะครับเล่นได้หมดเลยนะครับตัวนี้ up sampling ได้นะครับจะ up sampling อย่างเช่นอย่างเงี้ยเราส่ง ตอนนี้เดี๋ยวนะหน้าจอมันเห็นไหมทุกคน หน้าจอเห็นไหมมันอาจจะไม่เห็นเนาะคือตอนนี้ คือไฟล์ที่ต้นฉบับมันมา44นะครับไฟล์มันมา44มา44แต่เราอะปกติแล้วอะในระบบของพวกQobuz หรือพวกสตรีมมิ่งพวกนี้เขาจะ up sampling ให้เราอยู่แล้วนะซึ่งปกติเขาจะ up กันอยู่ประมาณ 352.8 อ่ะก็ในนี้ผมไม่รู้จะได้ยินความแตกต่างหรือเปล่านะอ่ะลองดูซิ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงพา
ก็จะต่างกัน ในรายละเอียดนิดหน่อยนะครับเสียงตอนนี้ up sampling เป็น192เพราะตามสัญญาณของสาย coaxial นะรับได้สูงสุดคือ 192 เสียงก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จงแทบพสุธา
อ่ะประมาณนี้นะครับก็
ดวงฤทัย
ถือว่าชวนทุกคนมาช่วยผมทำงานนะก็คือวันนี้มาแกะกล่องลองเจ้าตัว NUPRiME Stream 9 นะครับ เป็น Network Transport ย้ำอีกทีนะเป็น Network Transport up sampling ได้นะครับค่าตัวคือ 43,500 บาทนะครับมี2สีสีเงินกับสีดำนะครับตัวนี้ใครมี DAC ที่ เสียงดีอยู่แล้วนะครับยังไม่อยากเปลี่ยน DAC ซื้อตัวนี้ไปเล่นสตรีมมิ่งได้เลยใคร ที่ อยากได้ Network Transport นะครับ Up Sampling ไปให้กับ DAC ตัวเดิมนะครับ DAC ตัวเดิมที่ เขาเรียกว่าอาจจะได้สูงเขาเรียกว่าได้เล่น sampling rate สูงๆไม่ได้นะครับเช่นว่าได้สูงสุดคือ 96 ซื้อตัวนี้ไป เล่นได้นะครับมันเป็นเหมือนตัว bridge นะครับทำให้ คุยกับ DAC รุ่นเก่าได้นะครับซึ่ง DAC รุ่นเก่าเสียงดีมากเสียงอนาล็อกมากนะผมบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 3 คือคนที่อยากได้ ตัว Network Transport ที่มีพอร์ต I2S ซึ่งตอนนี้หลักๆนะอย่างพอร์ตยุคใหม่ๆนะครับอย่าง DAC ยุคใหม่ๆ ตอนนี้จะมีเริ่มมี I2S แล้วนะครับอย่างเช่นนะอย่าง Audio GD นะครับมีแล้วนะครับ Denafrips นะครับพวกนี้ก็ สั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างของ NUPRiME นะครับก็เราก็จะขายเพราะนั่นคือว่าตอนนี้ในแต่ละตัวเนี่ย DAC แต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น DAC ที่เป็นชิป DAC แบบ Sigma นะหรือว่าจะเป็นชิปที่เป็นแบบ R2R นะครับ เลือกได้ตามความชอบเลยก็คือว่าชอบเสียงแบบไหนซื้อแบบนั้นนะครับถามว่าเสียงตัวไหนเสียงเดียวกันพูดยากเพราะว่าผมจะบอกว่าอย่างเพลงที่เราฟังตะกี้เนี่ย เสียงมันก็ฟังแล้วมันอนาล็อกมากนะครับมันก็ไม่ได้ฟังเป็นดิจิตอลจ๋าๆแต่ถามว่ามันเป็นดิจิตอลอยู่ไหมมันเป็นดิจิตอลนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่ฟังแล้วเนี่ยตัวเจ้าตัวนี้ออกทำหน้าที่ออกมาได้ดีเสียงมันไม่ได้ดิจิตอลแบบจ๋าจนฟังแล้วคมขึ้นขอบหรืออะไรเลยนะเสียงมันฟังแล้วดูมีความเป็นดนตรีสูงนะครับอ่ะเฉพาะแกะกล่องอย่างนี้วันอย่างเดียวนะฝากไว้นะครับสำหรับร้าน Alpha Audio นะร้านเครื่องเสียง High End อยู่จังหวัดภูเก็ตสั่งซื้อได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็น2 Channel หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Home Theater นะเราดูแลทั้งหมดนะครับงานโครงการเราก็มีดูแลนะพวกงานโปรเจคเตอร์งานโครงการงานติดตั้งนะครับดูแลให้ได้นะครับคือผมไม่ได้ไปติดตั้งแต่ผมเข้าไปช่วยดูแลให้เข้าไปเป็น consult ให้นะทุกคนถามได้นะครับเรื่องพวกนี้อ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ set up เรื่องของการแกะกล่องลองเล่นของใหม่วันนี้ set up ให้ดูง่ายๆเลยเล่นกับ Wi-Fi ต่อได้เลยนะครับ อ่ะก็วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับว่าแล้วก็ติดตามกันใหม่นะในโอกาสถัดๆไปขอให้มี อยากอัดคลิปทุกวันเลยเพราะว่าอะไรไหมถ้าเกิดอัดคลิปทุกวันแปลว่าได้ส่งของทุกวันนะอยากส่งของนะครับอยากจะส่งความสุขไปให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ลองเล่นดูนะอ่ะแล้วยังไงไว้พบกันใหม่นะครับในโอกาสถัดไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ